เป๋าตังล่มเงินไม่เข้าทำยังไงในคลิปนี้มีคำตอบครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม
ครับผมช่วงนี้ก็เป๋าตังล่มบ่อยนะครับเมื่อวานก็ล่มวันนี้ก็ล่มอีกแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็เลยบ่นกันอุบอิบเชียวว่าโหเงินไม่เข้าเงิน400-500บางทีเงิน400-500มันไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องใช้เงินหมุนทุกวันแต่ว่าพอเงินไม่เข้าแล้วก็โอ้โหมันทำให้หลายคนบ่นแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะรับเงินจากเป๋าตังกันแล้วผมก็เลยไปหาข้อมูลจากธนาคารกรุงไทยแคร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของระบบเองเขาก็ตอบไว้ว่านะครับทางกรุงไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยเพราะว่าขณะนี้ทางธนาคารรับทราบปัญหาดังกล่าวแล้วซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับเบื้องต้นขอแนะนำให้พ่อค้าแม่ค้านะครับจดบันทึกยอดขายไว้ก่อนและรอระบบทำการโอนเงินตามปกติ ทั้งนี้หากไม่ได้รับยอดดังกล่าวนะครับสามารถติดต่อที่กรุงไทย Contact Center นะครับเบอร์ 021111111 นะครับเพื่อตรวจสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเอาล่ะผมว่าการบันทึกข้อมูลไว้มันก็ดีนะครับคล้ายๆกับทำบัญชีไปด้วยนะครับแต่ว่ามันจริงๆมันก็ยุ่งยากพ่อค้าแม่ค้าด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยากแนะนำไว้ไม่ว่าระบบจะล่มหรือไม่ล่มก็ถ้าทำอย่างนี้ไว้ก็ไม่ต้องกลัวเลยครับเราจะได้เอามาเช็คด้วยว่ายอดขายเราได้เท่าไหร่ยังไงด้วยนะครับหาซื้อสมุดสักเล่มนะครับมาไว้จดรายการสินค้าของเราว่าเราขายอะไรไปบ้างในแต่ละวันเขียนเลยหนึ่งรายการขายอะไรขายผักกาดขายอะไรไปจะมาบันทึกยอดเต็มสมมติว่าขาย100เราก็บันทึก100นะครับส่วนยอดคนละครึ่งของลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องบันทึกนะครับยอดคนละครึ่งอย่างอื่นก็ไม่ต้องบันทึกเราบันทึกแค่ยอดเต็มถ้ามันมีปัญหาเราค่อยมาดูว่าเฮ้ยวันนี้ยอดของลูกค้าเข้าแต่ยอดของธนาคารยังไม่เข้านี่หว่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจริงๆมันก็ยุ่งยากสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือไม่ก็คือวิธีง่ายๆก็คืออยากให้ถ่ายสลิปของลูกค้าไว้นะครับพอลูกค้าจ่ายตังค์เสร็จแล้วเราก็มือถือมาถ่ายไว้พอถ่ายไว้เสร็จแล้วก็เอามารวบรวมว่าวันนี้มีสลิปเท่าไหร่ของลูกค้ามีบิลเท่าไหร่กี่อันกี่อันก็เอามารวมไว้แล้วก็สรุปยอดเป็นรายวันด้วยก็ดี
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม